มันขว้างปาน้องมาในกลางนภาอากาศมาตกที่หน้าวัดท่านอาจารย์ อาจารย์ได้ชุบเลี้ยงน้องไว้จนโตเป็นสาวแล้วเรียนวิชาด้วย ตอนนี้น้องเรียนวิชาครบแล้วลูกคนนี้จะไปช่วยเหลือเสด็จแม่ที่เมืองยักษ์ เสด็จแม่อยู่เมืองยักษ์ใช่ค่ะพี่ พี่เรียนวิชาหรือยังคะไม่เนาะ พี่จากมา10 กว่าปีไม่เคยได้เรียนวิชาไม่พบสำนักอาจารย์สักวิชาเลยนะ เอางี้ดีไหมคะพี่คะ ว่าไงเนาะ น้องจะพาพี่ศรีธรรมชาติพี่ของน้องเนี่ย ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านอาจารย์ของน้องอยู่ที่สำนัก และน้องจะไปช่วยเหลือเสด็จแม่ที่เมืองยักษ์ คนข้างหลังชื่ออะไรล่ะคะ ผมชื่อหนูนุ้ยครับน้องราชวิชา ผมนายเทงครับ พี่หนูนุ้ยกับพี่เทงไปกับน้องนะคะ ไปกับน้องปราชวิชาเหรอ ใช่ค่ะ ไปไหนครับ ไปเมืองนครกำแพงเพชร ไปฆ่ายักษ์แหล่รุ่ม ดีๆเพื่อนนะพรมาหน้าบ้านกูแหละ อีตายจะมาชวน ส่วนพี่โคมพี่ชามนั้นน่ะ ไปช่วยเหลือไปดูแลเสด็จพี่น้อง ที่วัดท่านอาจารย์นะแสดงว่า เรานี่ต้องจะดูแลเจ้าใจ เขาเรียกอะไรเราเป็นดูแลเจ้าใจดูแลพระราชโอรสเขาเรียกอะไร องค์กาชาติเจอ องค์กาชาตินุค่อย เขาเรียกว่าองค์ขารัก กูแรงองค์ขารักองค์กาชาติปอด น้องจะนำพาพี่ไปฝากท่านอาจารย์นะคะ ได้น้องพี่ยินดีนำพาพี่สิ หน้าที่น้องจะต้องรับกับภาระ เสียสละกอบกูชูศักดิ์ศรี จะโรมแรนรบรับกับอสุรีในปีนี้ หน้าที่พี่ให้ไปอยู่สุวัตวา ปลาดปีชาลังมาสั่งพวก ความสะดวกให้ ปีคอยอยู่นี่เถิดนะ หน้าที่น้องต้องพาปีคลีไกลคลา ไปวัดว่าแล้วจะกลับ ปีหน่วยมารับคุณ สั่งเรียบร้อยคอยพากับพระปี โอกาสดีที่สุดได้อุดหนุน รีบเอิ้นคว้าไปหาผู้การุณ แม่เนื้ออุ่นไปวันตาพระอาจารย์ ฝากพระพี่กับโยคีที่ศาลา ปราดปีชา รีบกลับมารับทาน ประเดี๋ยวหนึ่งถึงมาป่าดงนั้น สืบเมืองมาในรู้ว่าอยู่ใด คมกับจำพิยากับอาวาส ใบเบียงบาตรีบรุษ มาหยุดไหน พอคำนอนรุงเดินในเกินไปรู้ราใจแค่แดน แควนของมา โอรู้ราใจแค่แดน แควนของมา ย้อนรอยถอยกลับ มาที่นครยักษ์กำแพงเพชร วันนี้จอมยักษ์นันจักร มันเห็นบุคคลแปลกหน้ามาสามชีวิตตรงหน้าเข้ามา มันเลยพูดออกไปว่าเฮ้ย มนุษย์เดินหน้ามาทางนี้สามคน มึงเข้ามาได้ยังไงในราชวังกูเนี่ย มาพูดให้รู้เรื่องมาทางนี้มา อ๋อ <laughs> ถ้าฉันจำไม่ผิดราชธิดาปราดปรีชานครพุทธประเทศใช่หรือไม่ ยังจำฉันได้เหรอกูจำได้ดิ คงจะมาช่วยเหลือแม่มึงนะสิท่า หยุดว้าว I am sorry ไม่ทำอะไรทีนั่งเฉยๆมาแต่เด็กแม่มตัวใหญ่โตเฮ้ย โอ้ ไม่ของแต่ ยังจำเงาเก่าก่อน ของล้อนได้ ยังจำเงาเก่าก่อนของล้อนได้ กล้าใจให้ปราดปรีชา แก้วกลาม มาอวดแรงแข้งคอต่อโกนมัน ถ้ามีการเจรจา จะปลอดภัยเอาให้พนางกลับไปแต่ว่าใหญ่อยู่นี้ หยุดความคิดชั่วๆของมึงได้เดี๋ยวนี้ไม่ มาเป็นเมียกูอีกสักคนเถอะมา ให้พระนางกลับไปอย่าอยู่นี้ เป็นราชินีนันทจักรจอมยักษ์ย้อย เมื่อได้ฟังมังคังแขนแน่นสวงใน ให้จันไรพูดจาไม่น่ากวาง อัปรีขี้กาไม่น่าคบ ไอ้บัดศพขี้กามึงอย่าหวัง มาพูดจาพาโลโอวดจัง กูจะฟังมึงวายตายเป็นดิน เสด็จแม่กูอยู่ที่ไหนยักษ์ชั่วฮะ เสด็จแม่กูอยู่ที่ไหน เสด็จแม่มึงยังอยู่สบายดี เอากลับไปเถอะ กูไม่เอาแล้ว นะ เพราะว่ากูเข้าใกล้แม่มึงไม่ได้เลยร่างกายของพระนางร้อนประดุจดังไฟเนี่ย เอากลับไปเถอะ แล้วมึงปราดปรีชามาเป็นเมียกูไอ้บัดซบ พูดไม่อายปาก กูว่าได้ตายอะเด้อ อย่างนั้นไม่ใจก้องนุกมาอย่างอยาก กูกีกราดนักหน้า กีกราดเลยกับตายเนี่ยอ่ะ แกตายโอ้อย่างกีกราดตายเลย คนเราเกิดมาทุกคนต้องตายเลยคิดได้ปะ มึงกราดเลยมึงตาย กูกราดปี้เหรอ คิดเบลอเดินนะ ยักษ์ครับว่าไง ชื่ออะไรมึงอ่ะ ชื่อเทงครับ ดีไอ้เทงวันนี้มาพอดีเลยกูจะกินไอ้เทงเป็นอาหาร <laughs> อีกกินกูแล้วหน่อยมึงเลย กินได้ไอ้เทงเนื้อก้มมีตายโอ้ เนื้อคนจนเนื้อคนบ้านนอกนี่คม อย่ากินอย่า เขาว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ขมขมนี่กูชอบนัก อ๋อ เนื้อไอ้เทงมันเปรี้ยวนี่ครับ อยากกินนะมินซับเปรี้ยวเปรี้ยวกูชอบ ปัดนี่กับเนื้อผมเผ็ดเผ็ดกูก็กินนะครับเอาแต่ว่าลิ้นนี่ร้อยปากกินนะครับกินแต่หยัดแหม่อ๋อ มึงด่ากูโอ้ แม่มตัดใจอะไรได้ก็กินแล้วอ่ะ ไอ้เปรตนี่ตายจากตีก็ตายไปช็อต เอาเพื่อกับน้องปราดปรีชา อียักษ์นันทจักร วันนี้มันถึงเวลาตายของท่านแล้วนะรู้ตัวไว้ด้วย อวดดีมาอีกคนฮะ โอ้เสด็จพี่ เสด็จพี่ช่วยด้วย เสด็จพี่โอ้เสด็จพี่เฮ้ย ไอ้ปลาพระธา เสด็จพี่ มันมีผู้หญิงชื่อแสงตะวัน นี่มึงแพ้ผู้หญิงแล้ววะใช่ครับเสด็จพี่มันเจ็บปวดเลยก็มันทรมานเลยกันงั้นไปก่อนเสด็จพี่ ไอ้พวกมนุษย์ มึงจะเก่งสักแค่ไหนวะนั่นก็ลองดูสิครับมา โอ้ในวันนี้อีมนุษย์ ในวันนี้มนุษย์คือจุดจบ มารุกรบกับข้ามาดูมิน มันโกตาตาเป็นไข่ใจตามินจอมอยู่ปีนเหินกว่า รบนารี โอ้จอมอยู่ปีนเหินกว่า รบราวี ปราดปรีชา มึงเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆมึงจะสู้กูได้เหรอมึงเตรียมตัวตายก็ลองดูค่ะ โอ้ย มึงเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆมึงเอากำลังมาจากไหนนะวะ มึงเตรียมตัวตายได้แล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดเหลือเกินใครก็ได้ช่วยกูด้วย ทำไม กำลังวังชาของข้าถึงมันหมดเรี่ยวหมดแรงขนาดนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ ชัดอยากเลยกูเรื่องนี้อ่ะ พี่หนุ่ยคะ ว่าเรื่องน้องครับ ตอนนี้ยักษ์นันทจักรมันหนีไปอีกคนหนึ่งแล้วค่ะโอ้ใช่โย่พวกเราชนะยักษ์มันนี่เห็นแม่เมืองนี่กูเอา โอ้เมื่อมีใจใจสบาย นี่น้องก็พากายมา เมื่อมีใจน้องสบายพากายมา ปราดปีชาโตสู้กูสักสี ความเก่งกาสามารถนาดนารี เป็นสตรีแต่หัวใจไม่แพ้ใจ ตอนนี้ยักษ์มันหนีไปแล้วค่ะ เก่งจริงอันนี้กูนึกว่ากูตายแล้วตอนนี้ จริง นึกว่าไม่ได้รับบานแล้วกูจริงยักษ์หนีไปเลยเก่งเลยนี่อย่าเสียเวลาน้องทีนี้ ก้าวไปห้าเสด็จโผก้าวไปห้าเสด็จแม่กูมัวมัดเจ็ดแบบ จะแม่งบีนี่ตัวนึง ก็รบกันแก่ตายโอ่งยังไม่ไปน้อยแม่ง หันใจเด็กมันใจกูเลย อยากรบกันปึ้งปังปึ้งปังอย่างบินเปรตอยู่อัน ไปน้องไปก้าวไปห้าเสด็จแม่ชุดนี้ก็น้องว่ามันกั้งอยู่ที่ไหนไป ตกลงใจว่าไปหาพระมารดอน รีบเร่งรองไปปราสาทราชวังใจ นำหนุ่ยแทงบากหน้าปากกา บาดเบียงบายไปหา พระชนนีเอาข้าวสวมโสดกอดแรง พระนางเจ้า แม่ค่ะลูกพระปรีชา ลูกยังไม่ตายลูกยังไม่ตายค่ะ มาสวมโสดกอดแรงพระนางเจ้า ปรีชาเศร้าดีใจในช่วงสี พยายามตามหาพระชนนีนี่แม่นี้ จนเดียวนี้พระปรีชา ชนะมัน พระนางเจ้าดีใจลูกเอ๋ยในจะเท้า ที่ลูกสาวปราดปรีชา ลูกแม่นี่แกล้วกัน กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ดังสายตานกอดกายกันลงโรง โอ้ลูกแม่ ยังไม่ตายเหรอลูกยังไม่ตายค่ะแม่ น้องน้ำตา ลูกยังไม่ตายนะคะแม่ แม่ดีใจเหลือเกินลูกวันนี้นะ ที่แม่ได้มีโอกาสพบหน้าลูกแม่อีกครั้งนึงเนี่ย ใช่เด็กนั้น ก็ร้อง อ๋อร้อง ร้องนะ ร้องนี่เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของคนไทย ดีใจก็ร้อง เสียใจร้อง บางทีได้แรงอย่างร้องอ่านแหงเหลา อันพออาปากเราปรีดทันที กลับบ้านกลับเมืองเรานะแม่นะตอนนี้เสด็จพ่อคอยเราอยู่ เดินทางสิลูก พอปราดปรีชาเธอนำพาประชนนี้ ปราดปรีชาเธอนำพาพระชนนี กับปุรีพุทธาพระวังใหญ่ ใจยังของพระบิดาที่ราชัย แล้วน้าใหญ่เดินทาง อย่าเดินมากลางดง นำกานาบากนาขี้คลาคลาด ใบเบียงบาดคลื่นลัง ไปวางง บาดปีชาพระนางเจ้าข้าเวียงวงตั้งอนงบาดปีชา กับมารดาราชนี ตั้งอนงบาดปีชา กับมารดาราชนี พี่น้องท่านผู้ชมครับ กระผมจะขออนุญาต รวบรัดตัดความ หลังจากที่ปราชญ์ปรีชามาฝากตัวของฟ้าชายศรีธรรมชาติกับพระอาจารย์ และเธอได้ช่วยเหลือเสด็จแม่ที่เมืองยักษ์จนสำเร็จ ตอนนี้ราชธิดาปราชญ์ปรีชา ได้นำเสด็จแม่ราชนีกลับคืนสู่บ้านสู่เมือง ย้อนรอยกลับมาซึ่งวัดพระอาจารย์ ตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นแล้วครับท่านครับ คือตัวฟ้าชายศรีธรรมชาติที่ปราชญ์ปรีชาเอามาฝากไว้เนี่ย ให้ร่ำเรียนวิชา วันนี้ฟ้าชายศรีธรรมชาติหายตัวไปครับ ท่านอาจารย์เรียกนายโคมนายชามเข้ามาพบ เนื้อหาในฉากนี้จะมีความสำคัญอย่างไรพี่น้องครับติดตามต่อมาเลยครับท่านผู้ชม โออยู่ภายหลังยังโยคี ลูกหน้าเตียวัด อยู่ภายหลังยังโยคีเตียวัด สีธรรมชาติได้ไปน่าใจหาย ปราดปีชานำมาควัก ก็เรารับปากไว้ จะเลยหาอย่างดีไม่ไปใด พอเราเพลอเขานี่จีใจหนัก ถ้าสิทธิ์รักปราดปีชามาวันไหน หมดโอกาสอธิบายเข้าใจ ทำอย่างไรเสียที นี่ก็กูจีใจครัน สิ่งไม่น่าเกิดก็มันเกิดขึ้นแล้วทีนี้เรามาตั้งแก้ปัญหา อยู่ปลื้อหรือว่ากว้าวปลื้อกูไม่เจ้าตีไม่เห็นเลย ว่าสีธรรมชาติก็ไปน้อย ผู้รู้ มึงนอนไม่ตื่น บอกเลยว่าจัด ยามกว้าวยามกว้าวจัดเว้นให้เรียบร้อยก้าวกลางค่ำกลางคืนฮะนะ นอน ไม่ใช่ผมนอนอาจารย์ ผมกว้าวแล้วแต่ว่ามันลับมือ เตี้ยงเบลอเบลอกว้าวแล้วมันลับ ไม่รู้นี่ไปน้อยนะครับเราก็ไม่ใช่ว่ามือตาอาจารย์ แต่ว่านี่ไปแล้วเราไม่ได้ทำรื้อมือที่ธรรมชาตินี่แกวงไว้เลือกเกินอัน เราไม่บอกอยู่เนาะ อัน ไม่บอกสักคำไม่มาบอกเราก้อนหลวงหน้าเลยว่าอีนี่ บ้าเราลูกว่ากู แล้วมันนี่มาบอกปลื้อเรา กูกวนแล้ว ติดมาจากมึงไงพ่อ โทษลงกูอะ ทีนี้เหตุเกิดแล้วแต่ว่ากูต้องแก้ได้ วิชาความรู้กาต้าคมกูมีเอา จำเพื่อครับอาจารย์วันนี้ ก็กูใจกวางหญ้าหรอกแต่ครัวกวางหญ้ามากองตรงเนี้ย และกูใจเวทมนต์กาต้าที่กูรำเรียน กูเสกเจ้าชายที่ธรรมชาติไม่คนหนึ่งเฮ้ยลังกา โอ้นาเล่เว้ย อันอาจารย์เสกได้เสกได้เลยแต่ว่าไม่มีชีวิตไม่มีชีวาเป็นกวางหญ้าแต่มาเสกให้เหมือนคน ดูให้เหมือนคนแต่ว่าไม่มีชีวาไม่มีชีวิตชีวาไม่มีหัวใจ โอ้ร้อยเสกร้อยเดินนะเสกให้คนเหมือนคนไร นี่อาจารย์เสกให้ใครผมเป็นคือแล้วที่ของเรา เขาแรงเหนืออาสารามนำก้าวอย่างดูมัดพอเราจัด ได้กวางหญ้ามาแล้วแต่เนี่ยมากอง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  อะไรเวทมนต์กาตา ต่อไปกูทำไปที่หนังไอ้ไหนนะกูต้องใช้สมาธิเอา อาจารย์ทำไปที่ เอาควางหญ้ามาปบ เรามาวางลงกลางไส้ เอาควางมาจากไหนจังหู้เลย เอาฟางหญ้ามาชบลงกลางไส้ แล้วนางไรพระเวทเรียกกาตา เอารูปจบไว้โลกโรคปีชา จบควางย้ายเป็นคน ได้พ้นดีฮะ เห็นไม้วิชากูยังกาลุยเลย แม่หมอคือตายโอ้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ เหมือนคนจริงๆเลย เอาไปปั่นไฟประนุก โอ้ขาลังกาเหมือนคน เก่งจริงอะไร เก่งอาจารย์เหรอ ทีนี้ปลัดปรีชามาบอกว่าไหน พี่ชายของเธอก็บอกว่าเนี่ย แต่ว่าสู้สองคนยังจักเว้นยาไม่ดีนะไอ้กูมาจำเข้ารูปจบกล้วยดี อย่าไปไหนจ้านี่จำหมดสักเดียว อายุมากี่ปีแล้ววัดเต้นยังจำไม่ได้อ๋ออย่าเหลือนักเลย กูกว้าวแต่ไรอยากกว้าวเป็นมาลงมาไปนอนว่าไป รูปจบเคยมันเอา